ดูดิเอาเหี้ยกลับหัวอืมช่างอิดทุกคนครับผมก็จะใส่อะไรช่างอิดแล้วโอ้โหกูนี่มีบุญจริงๆคลิปของพี่ท็อปนะทุกคนครับขอบคุณหนึ่งแสนวิวทุกคนนะหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแสนวิวขอบคุณมากเลยนะที่ว่าไปสารตะการเราไปรีวิวรถซูเปอร์โอเพนนะทุกคนครับอืม โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
อ่า
เออ
อ่า อ่า
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
โอ้โห น็อตข่วยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ไปไหนเนี่ย
โดนทอดทิ้ง
จริงมันออกจริง
ไม่ออกนี่มันปั่นพร้อมกันอยู่ เกาะเกาะกันขาวไว้เกาะกันขาวไว้
นี่ อุ้ยจะพอแต่นี่เพื่อนดูกูถอนเงินมาแล้วเนี่ย
มาดิมาดิ
ดูดิ
โอ
ถอนเงินมาแล้วเนี่ยดูดิเพื่อน้อุ้ย
โอ้ได้จริงเหรอเพื่อนเอ้ย
เออเดี๋ยวกูจะซื้อไปใหม่ทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูพวกนั้นดูดูเฟรมผมทุกคนตรงนี้ทุกคนมาดูนี่ ตรงเนี้ย แม่งห่างเกินตรงนี้ด้วย แล้วก็แตกผมก็ได้เงินมานะครับผมก็จะไปซื้อเฟรมใหม่ ผมจะซื้อเงินด้วยเงินยี่สิบบาท อาจจะ โอเคแล้วเดี๋ยวผมขอโทรหาน้องชายผมก่อนโทรหามันดิ
น้องรัก
ฮัลโหล เอา เอามึงโทรเลยเพื่อน
เฮ้ยน้องชาย
เรียกสกายมาดิโทรหามันดิเดี๋ยวผมฝากซื้อเฟรมทุกคนคือผมมีตังค์ทำไมหรอ
เฮ้ยน้องชาย
โทรหามันโทรหามันเลย
ว่าไอเหลี่ยม ราชาเหลี่ยม
Later.
ฮัลโหล ไอเหลี่ยม มึงอยู่ไหนวะ
นี่ก็เอาโชว์เลยทุกคนมีตังค์
ฮะ อย่างวะเอา
แล้วกูเองกูเอง
ไปไปไป
ทำไมไม่ได้ยินเลยวะเพื่อน
มึงกลับได้สัตว์
ฮัลโหลกาย พี่ไม่ได้จะโทรใช้เองว่ะ มาซื้อเฟรมพี่หน่อยสิ เดี๋ยวพี่ตากินขนมสักแสนหนึ่งก็ได้นะ
อืมก็รวยจัดอะ
ขับมาเลยขับมาเลยพี่อยู่เอ่อ ซุ้มยาดอง เจอกันนะเจอกันเจอกันเจอกัน
โอเคโอเคโอเค
เอาขึ้นไปเพื่อนไป ก็เดี๋ยวเราจะรอสกายมาซื้อเฟรมแล้วเราตอนนั้นเดี๋ยวเราถอดเฟรมรอดีกว่า ก็เดี๋ยวตอนนี้เราถอดเฟรมก่อนเดี๋ยวจรันนะทำให้เราจรันคือจรันทำรถเป็นก็ก็เทพจรันนะครับทุกคน
ก็เด็กรับใช้ส่วนตัว
โอ้โห
เด็กรับใช้ส่วนตัว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจรันถอดถอดให้ก่อนเดี๋ยวมาดูก่อนทุกคนครับถอดให้ก่อนถอดให้ก่อน เอาไปตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนเออเอาล่างก็ได้อ่ะถอดไปเลย
อกล่างก่อน
เดี๋ยวพวกผมจะถอดนี่รอทุกคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมจะถอด
ตะกา ตะกา
นี่ผมถอดนี่รอทุกคนเนี่ยผมถอดตะกร้ารอนี่ทุกคนครับ
อุ้ย มันก็มาดิ
ดูดิเอาเหี้ยกลับหัวอืมช่างอิดทุกคนครับผมก็จะใส่อะไรช่างอิดแล้วโอ้โหกูนี่มีบุญจริงๆไม่ได้วะเนี่ย เออนี่เอาไอ้เหี้ย
น้อยสุดน้อยสุด น้อยสุด ไอ้สัส
โอ้โหเล็กมันหำของเจ้าของมันเลย โอ้
Later.
เอาขี้ข้าถอดดิขี้ข้าข้ากูให้มึงเล่นเกมอ่ะอืม
อัตปี ไอ้สัส
ก็ผมก็จะมีเงินแล้วใครอยากเล่นก็ add Line ไปแล้วผม add วีอะไรวะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ add Line เก้าเก้า บี หนึ่งไปทุกคนครับเล่นแล้วก็ได้เงินมีทั้ง Cookie Run มีทั้งเกมหลายๆเกมผมไม่รู้มันเกมอะไรบ้างแต่ Cookie Run มันมีเพราะมันเล่นง่ายผมก็เลยอยากเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ถอดเฟรมรอสกายถอดตะกร้ารอแล้วที่เราไปซ้อมกับพี่ท็อปนะครับผมก็อ้อแล้วก็เดี๋ยวคลิปของพี่ท็อปนะทุกคนครับขอบคุณหนึ่งแสนวิวทุกคนนะหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแสนวิวขอบคุณมากเลยนะตอนที่ว่าไปสารตะกร้าเราไปรีวิวรถซูเปอร์โอเพนนะทุกคนครับดีจริงๆนี่ครับตอนนี้ก็ถอดมาแล้ว
ราชาเหลี่ยม
ราชาเหลี่ยมแต่ตอนนี้ก็ถอดถอดมาแล้ว
เฮ้ย จับตะจับตะกาให้หน่อยดิ
ตะกะตะกะตะกะมาแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยมันจะหักแล้วเนี่ย
หาเครื่องใหม่ดิ
โอ้โหเกิน
ก็รวยอะครับน้อง
เออมีตังค์แล้วก็มีตังค์กันทุกคนนะ
ก็แบบ
เอาทุบแม่งเลยดีกว่า
เอาเอาดิ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ใจเย็น
เอาเฮ้ยโอเคนะครับนี่ก็เดี๋ยวถอดก่อน
เฮ้ย ไอพวกเหลี่ยมมาแล้ว
เฮ้ยมามาแล้วเพื่อน
นั่นไง ซัดรอตั้งนาน
เฮ้ย มาแล้วโอ้โห
พวกเหลี่ยม
มาแล้ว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 อือหือ ตัวขี้ข้าวมีครับทุกคน โอ้โห สวัสดีครับ เอาผมมีอารมณ์ฝากเดี๋ยวฝากซื้อหน่อยเดี๋ยวฝากซื้อไปตรงนี้นะตรงนี้หนึ่งโอเคไหมสกายอันนี้ชื่ออะไรเนี่ยเด็กใหม่ไหมเนี่ย
อ่าชื่อน้องบาสครับครับผมครับ
เออน้องวัดแม่มึงอะ
แม่งอะ
เอาตรงเอาตรงนี้กายตรงนี้นะตรงนี้หนึ่งแล้วตรงนี้นะครับโอเคไหมแล้วก็อันนี้ด้วยแต่นี่ขอสักซื้อมือสองแล้วกันเอ้ยไม่ไม่ซื้อมือหนึ่งแล้วก็ดีกว่าแต่ว่าเอามา
ได้ครับ
เฮ้ย
อันเดียวพอ
เฮ้ยพวกมึงอ่ะมีเบอร์สิบสองไหมได้บอกอ่ะ
โอเค อ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเงินให้น้องของทุกคนครับ
ลง
อ่ะเอาไปซื้อเฟรม What the fuck เอาไปไปไป เอาไปหมดกระเป๋าเลยไป
อืม
แม่งมันถอดแล้วมันถอดแล้วมันถอดแล้ว
อ๋อ
มีตังค์ครับทุกคน
ต่อไปกัน
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยพี่ตรงนี้
อกล่าง
แล้วพี่มีอกไก่ไหม
มี
แต่ว่าอกไก่
โอ้ทำไมอกพี่ดำจังเลยอะ
อกไก่ต้องมีคนหมักนะ
แล้วอกหักล่ะ
แต่ว่าอกหักอ่ะต้องมีคนใหม่
พี่อย่าทำเลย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  ยังพี่
นอนหมดแล้ว
เอาจะหน่อยทุกคนครับ
เต็ม
ไม่ห้ามกูให้อีกอ่ะเป็นหน่อยทุกคนครับ
อุ้ย
อุ้ยเยี่ยหัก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 
อุ้ย
อ่า
เออ
อ่า อ่า
เนี่ย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
เฮ้ยพวกมาแล้ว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 
เอาวะ
อุ้ย
นึกว่าเคอรี่ไว้ซัด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดูนี่น้อง
เงินหมดกระเป๋าแล้วพี่
ฮะหมดแล้วเหรอครับโอ้ดีดีนะใช่ใช่ดีจัง
ได้เงินเก่งครับ
อืมโอเคโอเค
โอเคดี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 
เออดีดีดี
อันนี้อันนี้ซื้อมาอันนี้ใช่ไหม ผมว่าซื้อสองอันซื้ออันเดียวใช่ไหมโอเคโอ้ดีดีดี
ได้สาระ
อีกหนึ่งแถมเข้าไปจะรันอ่ะอันนี้อันใหม่ นะครับมาดูครับทุกคนมาดูครับ ผมจะนั่งอัน unboxing ให้ดู อันนี้ก็เป็น อกใหม่ นะครับดูดิ ก็แบบ มีตังค์ทุบอ่ะ เดี๋ยวใครอยากเล่นนะผม add Line เก้าเก้า วี หนึ่งทุกคนนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันนี้เขาเรียกอะไรจรันอันนี้
ฝาประตูบ้าน
ใส่อกก่อนนู่นนะครับใส่ยากไหมพี่อกเนี่ย โอ้ยขี้ โอ้ทุกคนผมไม่ใส่อกนี้มานานแล้ว เชดโด
เสร็จแล้ว
ได้ปะได้ปะเนี่ย
ได้แล้ว
เชดได้
แต่น้องข้างหลังมาดิพี่
อุ้ยเออไม่สวยว่ะ เฟรม MARKERz อดีตไม่แตกแล้วทุกคน
ก็มาดิ
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะไปติดสติกเกอร์นะคนคืนนี้แหละเราจะติดสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวไปติดที่ร้านเราแล้วผมก็จะได้เจาะเฟรมตรงนี้ด้วยมาใส่อันท่อระบายนะครับ
ช่างสารยาก
โอเค
Later.
เป็นเหี้ยขันออกเดียว
ไม่ต้องไม่ต้องขัน รถสนามเขาไล่เบาเบาโยนทิ้งเลย
เอาไขควงมาไปไขควงจะอะไรมีไหม
ได้บอกได้บอก
เออนิ้วคนครับก็ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วอ่ะครับ
น้องชาย น้องชาย
โอ้ เพื่อนโอ้ ขาขาดแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ยกูโดนต่อกันไม่ โอ้ยเย้ยโอ้แม่งเบิกแล้ว โอ้โห
เออ
น็อตควยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาเหี้ย
ไอ้เหี้ย เออไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกชอบวิวแม่มึงตีเร็วๆ โอ้โห
โอ้ท่อเน่าเน่า
ว้าว โอ้รถไอโซ่นี่ทุกคน
โอ้โซ่
โซ่เขาอยากไข่หำเลยอ่ะ
โซ่นึกว่าหำพระ
โอเคนะครับเดี๋ยวก็ระหว่างนี้เราก็จะรอมันมาทุกคนนะครับเดี๋ยวรอไปทำอะไรดีจะตื่นรอไหมเพื่อน
เอาเอาดิเพื่อน
เอามาเดี๋ยวมา
ทำเป็นกิ้งสามมาดิโอ้โห
ลิงหาว
ลิงลิงย้อมสีผมแล้วนะ
เออครับทุกคนดูผมจะรีวิวผมจะรีวิวสีผมลิงทุกคน ไอ้เกี้ยยิงล้อล้อสีอะไรนี่เพื่อน
ลิงสายพันธุ์ใหม่
ไอ้เกี้ย โอ้โห
แล้วคุณจะบอกว่าลิงไม่เฟี้ยว
โอ้ไปไหนเนี่ย
โดนทอดทิ้ง
จริงมันออกจริง
ไม่ออกนี่มันปั่นพร้อมกันอยู่ ไอ้นี่ เกาะกันขาวไว้เกาะกันขาวไว้
เฮ้ย
ราชางู เออก็เกาะไว้ก็ดึงเข้ามาเอออย่างโง่ดิ
ไอ้พี่ ไอ้พี่ โอ้
พี่พี่พี่มอสอยากรู้ไหมแต่ทำไมพี่ลอยไป
มึงมา
มันไม่มันไม่มีตัวเบรกพี่พี่ไม่ได้กันใส่เบรก เอาเว้ย
แขนสั่นนี่
ถอยหลังมา moonwalk มา moonwalk มา
เสร็จแล้วพี่ใส่อกเสร็จแล้วใช่ไหม ประกอบอกใหม่ด้วยนะ แต่ว่าสีใหม่มันจะเป็นสีแบบสีสีใหม่ๆแหละอันนี้มันก็เก่าแล้วก็เป็นสีเก่าๆอันนี้ก็สีใหม่ๆ ไม่มีสติ๊กเกอร์โคตรมันนอกเลยทุกคนดูดิโอ้รถที่อะไรลายที่ไหน
Two hours later.
โอเคครับตอนนี้ก็ใส่ฟิวเสร็จแล้วทุกคนนะครับดูดิจะรันดิจะรันดิ
สวยพี่โอ้
คือที่จริงอ่ะอันนี้ไม่แตกทุกคนอันนี้คือไม่มีอะไรเลยทุกคนแต่ว่าคือว่าตรงเนี้ยมันมันเล็กเกินแล้วมันคนละรูตรงนี้ไงถ้าสมมติ
อยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนใหม่ด้วยจ้ะ
นี่ใช่ครับเนี่ยคนละรูกับมันเนี้ย ถ้าสมมติผมใส่ผมก็ต้องงอมันจะขึ้นมาประมาณนี้ถ้าสมมติเอาคือต่ำสุดแล้วประมาณนี้ก็ต้องเจาะใหม่ต้องซื้อใหม่นะครับ จะทำใจต้องครับเนี่ยต้องดูครับต้องดูรถดิครับอือ
โอ้ เล่า
โคตรลาวเลยเฮีย
อะไร
ใครที่อยากมีตังค์ผมทุกคนครับก็ให้ add Line นะครับผมเก้าเก้า วี หนึ่งไปทุกคนครับผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้วก็ขึ้นในคลิปให้ดูด้วยนะครับทุกคนครับโอเคเจอกันในคลิปหน้าคุณจะเป็นในคลิปใดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่